สวัสดีครับ พบกับร้าน CT Music Shop อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม Bitwig นั่นเอง ซึ่งโปรแกรม Bitwig เนี่ยเป็นโปรแกรมที่จะแถมมากับ Audio Interface หลาย ๆ รุ่นเลยนะครับผม หรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ในสตูดิโอทั่วไปนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการลงโปรแกรมตัวนี้นะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Bitwig ได้เลยครับผม จากนั้นคลิกอันแรกเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ Bitwig แล้ว ให้เราสังเกตที่มุมขวาบนนะครับ เลือก Create Account ได้เลย จากนั้นให้เราทำการกรอกอีเมลของเรานะครับ เพื่อใช้ในการล็อกอินเข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลจนเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกที่ Create Account ได้เลย หลังจากที่เราคลิกที่ Create Account แล้ว ให้เราเข้าไปเช็คที่อีเมลเรานะครับ ผมที่ใช้ในการสมัคร อย่างเช่นผมใช้ Gmail ผมจะเข้าไปเช็คที่ Gmail นะครับ จะเห็นว่ามีเมลจาก Bitwig ส่งมานะครับ คลิกเข้าไปได้เลย จากนั้นให้คลิกที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมเพื่อเป็นการ activate ID ของเรานั่นเอง เมื่อเราคลิก activate เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีข้อความเขียนว่า congratulation นะครับผมนั่นเป็นการ activate เรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะล็อกอินอีเมลที่เราสมัครเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ Bitwig ได้เลยครับ จากนั้นกดล็อกอินเลย กรอกอีเมลหรือว่า username นะครับผมและ password เพื่อล็อกอินได้เลยครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้ว จะมีหัวข้อหลาย ๆ หัวข้อเลยนะครับ ให้เราสังเกตที่หัวข้อ add serial number นะครับ จากนั้นให้เรานำ serial code ที่ได้แถมมากับสินค้ามากรอกที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเรากรอก serial code เสร็จแล้วทำการกด register แล้วเนี่ย จะมีรายชื่อโปรแกรมของ serial code ตัวนี้ขึ้นให้นะครับผม อย่างเช่นของผมเนี่ยเป็นเวอร์ชัน Bitwig Studio 8 Track นะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการ refresh หน้านี้อีกครั้งนะครับ เมื่อเรา refresh หน้านี้แล้วเนี่ย จะมีหัวข้อดาวน์โหลดขึ้นมานะครับผม ให้เราคลิกดาวน์โหลดได้เลย ถ้าของ Windows เราก็โหลดของ Windows นะครับ ถ้าใครใช้ Mac ก็โหลดของ Mac ได้เลย เมื่อเราดาวน์โหลดโปรแกรมจนเสร็จแล้วนะครับผมทำการติดตั้งโปรแกรมได้เลย รอจนติดตั้งจนเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากด Finish ได้เลยครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการลงโปรแกรมนะครับ จากนั้นให้เราคลิกเปิดโปรแกรมได้เลยครับผม ในการเปิดโปรแกรมครั้งแรก ให้เราไปที่หัวข้อ Setting ก่อนเลยครับ เพื่อเป็นการ set Sound Card ของเรากับตัวโปรแกรมนั่นเอง ในหัวข้อตรงนี้เนี่ยให้เราเลือก Driver Sound Card ของเรานะครับ หลังจากที่เราเลือกชื่อ Driver Audio Interface ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย เท่านี้จะเป็นการตั้งค่า Sound Card ของเรากับตัวโปรแกรมแล้วนะครับ ต่อมาให้เราดูที่หัวข้อ Package นะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะมีบอกว่าเราสามารถใช้Essential Bundle หรือว่าเสียงในโปรแกรมเนี่ยอะไรได้บ้างนะครับผม อย่างในที่นี้เนี่ยผมเป็นเวอร์ชัน8 track มันอาจจะใช้ได้ไม่หมดนะครับ ก็จะโหลดได้แค่บางตัวพวกเสียง sample ต่างๆนะครับ หลังจากที่เราเลือก install ที่เราสามารถติดตั้งได้แล้วเนี่ย เท่านี้ก็โปรแกรมเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เท่านี้เราก็จะได้โปรแกรม Bitwig นะครับผมของแท้มาใช้งานกันแล้ว ส่วนวิธีการใช้งานโปรแกรมเนี่ย รอติดตามกันใน part ต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ